ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสมา ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในช่วงบ่ายทุกสัปดาห์เลยนะครับ พระเยซูเนี่ยเคยตรัสไว้ว่า มนุษย์เราเนี่ยจะดำรงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวไม่ได้แต่ด้วยพระวจนะที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็คืออาหารที่วิญญาณของเราต้องการนะครับ แล้วก็ แน่นอนทีเดียวการที่เรามีโอกาสได้มาศึกษาร่วมกันแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณ และเชื่อว่า วิญญาณของพวกเราเนี่ยก็จะเติบโตมากขึ้นนะครับเป็นเหมือนกับ พระเยซู มากขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็สำแดง ความรักของพระองค์ให้กับทุกคนได้เห็นในโลกใบนี้นะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็ ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ศึกษาพระคัมภีร์แบบเรียงตามลำดับนะครับในพระธรรมโรมเนาะ เริ่มจากโรมเพราะว่าอย่างที่บอกไปบอกว่าพระวจนะในพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นพื้นฐานหรือว่าเป็นรากฐานความเชื่อของคริสเตียนนะครับก็เป็นการดีที่เราจะศึกษาแบบเรียงลำดับไปเนาะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรมบทที่แปดแล้วนะครับเนาะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจบโรมบทที่แปดเนี่ยผมอยากจะย้อนกลับไปโรมบทที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราจะเห็นภาพรวมของสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะสอนเรานะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาศึกษาส่วนหนึ่งของพระธรรมโรมบทที่แปดก่อนนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบหกนะครับ พระวิญญาณก็ทรงช่วยเรา เมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเช่นกัน เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณ เองทรงช่วยขอเพื่อเรา ด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือที่จะพูดได้ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด และพระองค์ผู้ทรงตรวจค้นใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระองค์ทรงอธิษฐานขอเพื่อวิสุทธิชนตามที่ชอบพระทัยพระเจ้า นะครับ ตอนที่ผมมีโอกาสอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แรกๆเนี่ยผมงงเหมือนกันนะครับ แต่พี่น้อง มีใครงงบ้างไหมครับเหมือนกับที่ผมเคยงงมาก่อน หมายความว่ายังไงที่ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐาน ช่วยเราอย่างเงี้ยก็นึกภาพไม่ออกว่ามันมันคืออะไรนะครับ แต่ทีนี้อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าการอธิษฐานเนี่ย คือการสื่อสารระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ความเชื่อเป็นอย่างมากเพราะว่า เราไม่เห็นพระเจ้า และเราก็ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสออกมาเป็นเสียงในฝ่ายกายภาพ ฉะนั้นการที่เราคุยกับพระเจ้าเนี่ย แรกๆจะเหมือนกับการคุยกับลมเหมือนกับผู้คนเดียว นะครับแต่ว่า ถ้าเราพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับกับพระเจ้าไปมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะพบว่าเราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ แบบสนิทกันมากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงของพระองค์ตรัสตอบมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณ และเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยคำพูดของของเราใช่ไหมครับแต่บางทีการตอบพระเจ้าเนี่ยการตอบสนองของพระเจ้าเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่าน นะครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ช่วยเราที่ทำให้เราเข้าใจข้อพระคัมภีร์นั้นว่าอย่างไร นะครับหรืออาจจะมาจากคำเทศนาของอาจารย์ หรืออาจจะมาจาก คำพูดของพี่น้องที่มาพูดกับเราหนุนใจเราก็ได้ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าตอบเราเนี่ยมันมีได้หลายวิธีนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยการอธิษฐานเนี่ย เราก็จะมีการแบ่งนะครับแบบอธิษฐาน เพื่อสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานเพื่อทูลขอ อธิษฐานด้วยความเชื่อรับสิ่งที่ทูลขออธิษฐานเพื่อผู้อื่น อธิษฐานอุทิศตนอย่างนี้ครับ แต่ไม่ว่าเราจะแบ่งด้วยเกณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยหลักๆแล้วการอธิษฐานในฝ่ายคริสเตียนเนี่ยมีอยู่สองวิธีนะครับคือหนึ่งอธิษฐานด้วยความคิด นะครับก็คือคิดด้วยสมองของเรากับอันที่สองคืออธิษฐานในพระวิญญาณก็คืออธิษฐานด้วยวิญญาณ นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่เนี่ย มีประสบการณ์กับการอธิษฐานด้วยความคิดมาหมดละเพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการอธิษฐานที่เราใช้ บ่อยใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะอธิษฐานส่วนตัวเราของเราเองหรือว่าเราอธิษฐานต่อหน้าที่ประชุมเนี่ยเราก็จะใช้คำอธิษฐานทางความคิดก็คือเราคิดแล้วก็อธิษฐานออกมานะครับแต่ว่าการอธิษฐานด้วยความคิดเนี่ยบางทีมันมีขีดจำกัดเพราะว่าเราไม่รู้ทุกอย่าง เราไม่รู้อนาคต เราไม่รู้ว่าเราจะควรต้องทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการอธิษฐานด้วยวิญญาณเนี่ยก็จะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปจากการอธิษฐานด้วยความคิด นะครับผมขอกล่าวประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาลงด้วยกันอีกทีหนึ่งว่าอธิษฐานในพระวิญญาณหมายความว่าอย่างไรนะครับ อยากให้เราเปิดมาที่พระธรรมกิจการก่อนนะครับ กิจการบทที่หนึ่ง ข้อที่สี่นะครับถึงข้อที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราพักตรงคำว่าอธิษฐานในพระวิญญาณไปก่อนนะครับมาดูตรงตรงนี้ก่อน เนาะ กิจการบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้านะครับข้อสี่กล่าวว่า เมื่อพระองค์ ก็คือพระเยซูนะครับตอนนี้พระองค์พระองค์เนี่ยได้กลับไปขึ้นจากความตายแล้วนะครับได้ทรงชุมนุมกันกับอัครสาวก จึงกำชับเขาไม่ให้ออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้คอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา คือพระองค์ตรัสว่า ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินจากเรานั่นแหละ ข้อที่ห้า เพราะว่ายอห์นให้บัพติศมาด้วยน้ำก็จริง แต่ในไม่ช้าไม่นานท่านทั้งหลายจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับ การบัพติศมาก็คือการจุ่มหรือว่าการรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ ในทางคริสเตียนเนี่ยเราถือว่าการบัพติศมาเนี่ยมีอยู่สามวิธีสามแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือการบัพติศมาเข้าในพระกาย นะครับคือการที่ อย่างสมมติว่าผมเนี่ยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องของข่าวประเสริฐใช่ไหมครับ มีคนมาแบ่งปันข่าวประเสริฐบอกว่า พระเจ้ารักเรา พระองค์ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา สิ้นพระชนม์เพื่อเราเพื่อไถ่เราออกจากสิ่งต่างๆที่ไม่ดี แล้วก็ในวันที่สามพระเยซูทรงเป็นขึ้นจากความตาย เพื่อมอบชัยชนะให้ให้กับเรา ผมเกิดความเชื่อในหัว ในข้างในใจแล้วละนะครับผมก็เลยอธิษฐานรับความรอด คือเชื่อด้วยใจว่า พระเจ้าได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย และรับด้วยปากว่าพระเยซูเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเราอัญเชิญพระวิญญาณของพระองค์เข้ามาอยู่ในตัวเราเนี่ยอันนั้นคือการบัพติศมาเข้าในพระกายของพระเยซู ซึ่งผู้ที่ทำการบัพติศมาเนี่ยก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับ ในโลกฝ่ายกายภาพเราอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ในโลกฝ่ายวิญญาณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อเรารับความรอดนะครับก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยได้เอาวิญญาณเก่าของเราเนี่ยครับซึ่งเป็นวิญญาณที่เป็นตัวบาปเนี่ยไปตรึงบนไม้กางเขนกับพระเยซู ฝังเอาไว้นะครับแล้วก็ด้วยฤทธิเดช พระรัศมีของพระบิดาผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็ได้ชุบ ชีวิตของเราให้เป็นขึ้นมาพร้อมกันกับพระเยซู และวิญญาณใหม่คนนั้นเนี่ยก็กลับเข้ามาอยู่ในร่างกายของของเรา นะครับและขณะเดียวกันวิญญาณของเราเนี่ย ก็เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูด้วย อันนี้เราเรียกว่าการบัพติศมาเข้าในพระกาย ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคนคนหนึ่งรับความรอดนะครับเหมือนอย่างที่เราเห็นพี่น้องของเราแต่ละสัปดาห์ออกมาประกาศรับความรอดเนี่ยเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆในโลกฝ่ายวิญญาณ เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องตื่นตื่นเต้นอะไรแต่ว่าถ้าเกิดพระเจ้าเปิดตาของเราให้เห็นเนี่ยเราจะเกิดความตื่นเต้นมากเพราะว่าวิญญาณเก่าเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นวิญญาณใหม่ซึ่งเป็นเหมือนกับพระเจ้าทุกอย่างเลยนะครับเนาะแล้วก็วิญญาณใหม่ตัวเนี้ยได้รับการ หลอมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูเป็นหนึ่งเดียวกันในฝ่ายวิญญาณเป็นอวัยวะหนึ่งในพระกายของพระองค์ฉะนั้นเราคริสเตียนทุกคนเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันเพราะว่าเราต่างมีพระกายเดียวกันคือพระกายของพระเยซู นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งคือการบัพติศมาเข้าในพระกายพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำวิญญาณเราเนี่ยซึ่งบังเกิดใหม่เข้าไปจุ่มหรือบัพติศมาเข้าในพระกายของพระเยซู นะครับ สองก็คือการบัพติศมาด้วยน้ำ การบัพติศมาด้วยน้ำเนี่ยเป็นการบัพติศมา ในฝ่ายกายภาพเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงโลกฝ่ายวิญญาณ นะครับเราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่ทำบัพติศมาเนี่ยคือศิษยาภิบาลนะครับท่านจะ คือคนที่จะรับบัพติศมาด้วยน้ำได้เนี่ยจะต้องรับบัพติศมา ในพระกายก่อนคือรับเชื่อก่อน บังเกิดใหม่ก่อนจึงจะสามารถรับบัพติศมาด้วยน้ำได้เพราะว่า เขาเหล่านั้นท่านเหล่านั้นได้ผ่านกระบวนการของความเข้าใจแล้วว่าการบัพติศมาเข้าในพระกายคืออะไรนะครับตอนที่เราทำการบัพติศมาในน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่า ตอนที่เรายืนอยู่เหนือน้ำเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับว่าเป็นชีวิตเก่า ของเรานะครับ ที่มีความบาป เนาะ น้ำเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับเป็นพระเยซูนะครับและเมื่อเราจุ่มลงไปเนี่ยคือเราเอาศีรษะเราจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเอาพระกายของพระเยซูกับวิญญาณของเราเนี่ยจุ่มเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเรากำลังประกาศให้กับโลกฝ่ายวิญญาณได้รู้รวมถึงมารซาตานด้วยว่า ก่อนหน้าที่เราจะจุ่มลงไปนะเราเคยเป็นทาสของเจ้านะ แต่เมื่อเราจุ่มลงไปแล้วเนี่ยแล้วเราเป็นขึ้นมาใหม่เนี่ยเราไม่ใช่ทาสของเจ้าอีกต่อไปแต่เราเป็นทาสขององค์ผู้เป็นเจ้า ประกาศ ศึกกับซาตานเลยนะครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนเราถึงเป็นเป้าให้กับซาตานเล่นงานเพราะว่าซาตานจะไม่ชอบเราซาตานเห็นตัวตนของเราที่อยู่ข้างในเป็นคนใหม่มันจะพยายามทำทุกวิถีทางที่ให้ความคิดจิตใจของเราหรือว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกของเราเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเพื่อที่ว่าสิ่งดีๆภายในที่พระเจ้าสร้างขึ้นเนี่ยจะไม่สามารถสำแดงออกมาสู่ภายนอกได้ และเราก็จะไม่ค่อยแตกต่างอะไรจากคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรารับบัพติศมาด้วยน้ำเนี่ยเป็นการประกาศ ว่าเราบังเกิดใหม่แล้วเป็นภาพฝ่ายกายภาพที่สะท้อนความจริงในฝ่ายวิญญาณ นะครับเนาะ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็คือการบัพติศมาในพระวิญญาณอย่างที่พระเยซูได้กล่าวไว้ว่า ยอห์นเนี่ยได้ให้บัพติศมาด้วยน้ำก็จริง แต่ในไม่ช้าไม่นานท่านทั้งหลายจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับ ทีนี้การบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรนะครับ อยากให้เรามาอ่านในข้อที่แปดต่อนะครับ กิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดนะครับบอกว่า แต่ท่านทั้งหลาย จะได้รับพระราชทานฤทธิเดช เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดียแคว้นซามาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ โฟกัสมาที่คำว่า เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน นะครับ เราทุกคนที่บังเกิดใหม่เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าวิญญาณของเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันคือเป็นหนึ่งเดียวกันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีอีกประสบการณ์หนึ่งคือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเสด็จมาอยู่เหนือเรา นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่า เราทั้งหลายเนี่ยจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช นะครับ นี่คือจุดประสงค์ของการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับนี่คืออันแรกเลยคือว่า เราจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชจากเบื้องบนลงมานะครับ การบัพติศมาก็คือ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จุ่มเราใช่ไหมครับแต่ว่าพระองค์ทรงจุ่มเราจากข้างบนลงมาข้างล่าง ผู้ที่ทำการบัพติศมาคือพระเยซู นะครับ การบัพติศมาเข้าในพระกายเนี่ยคืออันแรกถูกไหมครับ การบัพติศมาด้วยน้ำคือภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงการบัพติศมา ด้วยกาย ในกายของพระเยซูนะครับแต่การบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยคือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือเหนือเรา และพระเยซูเนี่ยทรงทำให้เรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่เหนือเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ คนละแบบกันนะครับ พระวิญญาณภายในกับพระวิญญาณที่อยู่เหนือเราคนละแบบกัน จุดประสงค์ที่เข้ามาแตกต่างกัน การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตอยู่ภายในตัวเราเนี่ย คือเพื่อทรงนำเราจากข้างใน แต่การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือเราเนี่ย คือเพื่อประทานฤทธิ์เดชให้กับเราที่จะออกไปทำงานของพระองค์ นะครับ ผมยกตัวอย่าง ประสบการณ์ของตัวเองได้นะครับ ก็คือว่า ก่อนหน้าที่ผมจะ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย ไม่เคยมีการอัศจรรย์ในชีวิตเลย นะครับ ก็คือหมายความว่า เราก็ได้แต่ประกาศข่าวประเสริฐเห็นคนคนรับความรอด นะครับ แต่ว่า มีวันหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เข้าใจความหมายของการบัพติศมาในพระวิญญาณเนี่ย ก็คือผมได้เปิดอ่าน ฟังจากใน YouTube ที่อาจารย์สอนนะครับ เกี่ยวกับพื้นฐานพระคัมภีร์เนี่ย แล้วเราก็อ๋อเข้าใจแล้วว่าคืออะไรเนี่ย ปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมเจอผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ยเป็นอัมพาตนะครับ เป็นคุณลุงก็บอกว่ายกขาไม่ขึ้นมา ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นมาประมาณเดือนถึงสามเดือนถึงสองสองเดือนแล้ว เดินไม่ได้นะครับ ก็มาเดินเข้ามาตรวจนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองดูในทางการแพทย์เนี่ย ถ้าจะตรวจจริงๆเนี่ยมันต้องตรวจเยอะมากเลย ต้องตรวจหลายอย่าง ทั้งเจาะเลือด ทั้งเอ็กซเรย์ ทั้งอะไรหลายๆอย่าง ตอนนั้นข้างในใจผมบอกว่า ก่อนที่จะก่อนที่จะตรวจเนี่ย ให้เราวางมืออธิษฐานก่อนดีกว่านะครับ ผมก็เลยขออนุญาตคุณลุงบอกว่าขออนุญาตที่จะอธิษฐานวางมือในพระนามของพระเยซูนะครับ ปรากฏว่าการอัศจรรย์เกิดขึ้นครับ เพราะว่าวางไปแล้วเนี่ยคุณลุงยกขาได้ ทั้งที่ไม่สามารถยกมาได้เลยเมื่อประมาณเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมา แล้วคุณลุงก็ลุกขึ้นยืนกระโดดแล้วก็เดินโชว์ให้เราเห็นด้วยความดีใจ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมตกใจมาก เพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นประสบการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เสด็จมาเหนือเราและทำงานผ่านเรา นะครับ ก็เลยอยากจะให้กำลังใจพี่น้องว่าการที่เรารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยคือหนึ่งก็คือว่าได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชในการทำงานของพระองค์ เพราะว่าในการทำงานของพระองค์เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องอาศัยพระคุณของพระเจ้าด้วย เราไม่สามารถทำงานด้วยกำลังของเราได้ เพราะว่าการที่เราทำงานประกาศรับใช้ด้วยกำลังของเราเองเนี่ยมันมีความจำกัด เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เรามีเนื้อเนื้อหนังใช่ไหมครับ เรามีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เรามีการขัดแย้ง เรามีการทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าเรา ทำงานรับใช้ด้วยกำลังของพระวิญญาณเนี่ยทุกอย่างมันจะโฟล์ไปได้ด้วยด้วยดี เพราะว่าพระวิญญาณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า และจะมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น พระองค์จะทรงนำทางเราให้ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ให้เราเป็นร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็สามารถทำให้งาน จัดการของเราเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นมาก ถ้าเราอยากจะทำงานรับใช้พระเจ้าเนี่ย เราจำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย นะครับเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในกิจการบทที่สองนะครับ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรแหละว่าเราบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ ให้เรามาดูกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ จนถึง ข้อที่สี่นะครับ อันนี้คือหมายสำคัญ ของการที่ บุคคลคนหนึ่ง ได้มีประสบการณ์กับการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเนาะ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่ว่าพระองค์ให้สิ่งเหล่านี้กับเรามาเพื่อที่ว่า มันเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเราได้ยินมันเป็นในฝ่ายในฝ่ายกายกายภาพอะเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราได้รับจริงๆนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตรงนี้นะครับก็คือว่า เมื่อวันที่เทศกาลเพนเทคอสเตมาถึงนะครับ จำพวกสาวกจึงมาร่วมใจกันอยู่ในที่แห่งเดียวกัน ข้อสอง ในทันใดนั้น มีเสียงดังมาจากฟ้าเหมือนเสียงพายุกล้าสั่นก้องทั่วบ้านที่เขานั่งอยู่นั้นข้อสามมีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏแก่เขาและกระจายอยู่บนเขาสิ้นทุกคน ข้อที่สี่เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงตั้งต้นพูดภาษาต่างๆตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเปลวไฟเนี่ยก็เป็นตัวแทนขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเห็นได้ว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย ปรากฏกระจายอยู่เหนือเขาทุกคนนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเขาก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับคำว่าประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ เข้ามาเติมเต็มในตัวเขาคือมาอยู่เหนือเขานะครับเพราะก่อนหน้านี้สาวกทุกคนเนี่ยบังเกิดใหม่แล้วมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในแต่ว่ายังไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เหนือชีวิตนะครับแต่ว่าเมื่อพระเยซูได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาอยู่เหนือชีวิตหรือว่าเพื่อมาเติมเต็มเขา ให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณเนี่ย เขาต่างๆก็เลยเริ่มพูดภาษาต่างๆตามที่พระวิญญาณทรงหมายทรงให้พูดนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานที่ทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราได้บัพติศมาเข้าในพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็คือการที่เราพูดภาษาต่างๆตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำนะครับซึ่งการพูดเนี่ยเป็นภาษาเนี่ยพระคัมภีร์เน้นคำว่าภาษาถูกไหมครับงั้นภาษาคือต้องมีเป็นวลีเป็นประโยคฉะนั้นการที่เราพูดภาษาต่างๆนี่ก็คือมันต้องเป็นวลีเป็นประโยคต่างๆนะครับที่เราสามารถ ที่จะค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายได้ แต่มันเป็นภาษาที่เราไม่เคยพูดมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ อาจจะเป็นภาษาที่มนุษย์พูดก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างบางบางท่านเนี่ย เป็นชาวอเมริกัน พออธิษฐานในพระวิญญาณเนี่ยก็พูดภาษาอินเดียขึ้นมาก็มี นะครับหรืออาจจะเป็นภาษาของทูตสวรรค์เลยก็ได้ที่เราอาจจะ ไม่เคยรู้จักเลยว่าภาษานี้คือภาษาอะไร นะครับเพราะฉะนั้น ที่ไล่เรียงมาเนี่ยก็คืออยากจะให้พี่น้องได้ได้รู้ว่าการที่ คนคนหนึ่งเนี่ยจะอธิษฐานในพระวิญญาณได้เนี่ย ก็คือหนึ่งจะต้องบัพติศมาในพระวิญญาณก่อน นะครับอันที่สองก็คือต้องมีหมายสำคัญก็คือว่าจะต้องเคยพูดภาษาต่างๆได้ นะครับ แล้วการอธิษฐานในพระวิญญาณจึงตามมา การอธิษฐานในพระวิญญาณก็คือการพูดภาษาต่างๆนั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ไล่ไล่เรียงมานะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ผลประโยชน์ของการอธิษฐานในพระวิญญาณคืออะไรก็อย่างที่บอกไปข้อแรกก็คือว่าเพื่อพระราชทานฤทธิเดชก็คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีฤทธิเดชในการทำงานประกาศของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าจะบอกกับเราเองว่า เราซึ่งเป็นพระกายในพระเยซูเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งในพระกายของพระเยซูเนี่ย จะทำหน้าที่อะไรบ้างและเราก็จะทำหน้าที่นั้นโดยพระคุณที่พระองค์มอบให้ นะครับ ส่วนประโยชน์อันที่สองนะครับอยากให้เปิดมาที่หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่นะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สอง นะครับ บอกว่า เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พูดภาษาต่างๆได้ไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจได้แต่เขาพูดเป็นความลึกลับฝ่ายจิตวิญญาณ นะครับ เดี๋ยวเราข้ามมาที่ข้อสี่นะครับ ข้อสี่บอกว่าฝ่ายคนที่พูดภาษาต่างๆนั้นก็ทำให้ตนเองเจริญขึ้นฝ่ายเดียว แต่ผู้ที่พยากรณ์นั้นย่อมทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราอธิษฐาน ในฝ่ายวิญญาณเนี่ยนอกเหนือจากการที่เรา ได้รับพระราชทานฤทธิเดชแล้วเนี่ยเรายังสามารถอธิษฐานเพื่อให้เราจำเริญขึ้นด้วย นะครับเพราะว่าในการอธิษฐานด้วยความคิดเนี่ยบางครั้งมันจะมีข้อจำกัด อย่างเช่น เราอธิษฐานเผื่อพี่น้อง ของเราเนี่ย เราก็อธิษฐานว่าขอพระเจ้าปกป้องดูแลพ่อแม่ของเราด้วย พี่น้องของเราด้วยใช่ไหมครับ หรือว่า คนที่เรารู้จักแต่ว่า เราไม่ได้รู้ว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่คือเราเราไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างชัดเจนว่าคนคนนั้นกำลังต้องการอะไร เขาอาจจะประสบปัญหาสุขภาพอยู่ก็ได้หรืออาจจะประสบกับปัญหาทางการเงินอยู่ก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้ครับว่าเขาเป็นอะไรเราอธิษฐานได้แค่ว่าขอพระเจ้าปกป้องดูแลเขาด้วย แต่ว่าถ้าเราอธิษฐานในพระวิญญาณเนี่ย มันจะเป็นการอธิษฐานที่สูงกว่านั้นคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานผ่านทางเราไปอีกอีกทีหนึ่งนะครับให้เรานึกนึกภาพว่า วิญญาณของเรากำลังพูดกับพระพระบิดาอยู่ แต่พูดโดยภาษาสวรรค์โดยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเป็นผู้ที่ให้ถ้อยคำนั้น ให้เรานึกภาพแบบนี้นะครับ นะครับเพราะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยพระองค์จะทรงทราบทุกอย่างอยู่แล้วทราบว่าคนคนนี้ประสบอะไรอยู่ นะครับแล้วคนคนนี้ต้องการอะไร ฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐาน โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และโฟกัสไปที่คนคนนั้นเนี่ย คำอธิษฐานเหล่านั้นจะเป็นคำอธิษฐานที่อยู่เหนือความคิดของเรา เป็นคำอธิษฐานที่สามารถอธิษฐานเผื่อคนคนนั้นโดยที่เราไม่รู้ว่าเราอธิษฐานอะไรแต่ว่าพระบิดาเจ้าทรงเข้าใจความหมายของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อธิษฐาน อาจจะเป็นการอธิษฐานเผื่อสิ่งที่เขากำลังต้องการอยู่สิ่งที่เขาขาดแคลนหรือสิ่งที่เขาประสบอยู่เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสามารถประทานถ้อยคำนั้นให้กับเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็น ประโยชน์อันที่สองก็คือว่าเราสามารถอธิษฐานในพระวิญญาณเพื่อเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นได้ และบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสามารถล่วงรู้อนาคตได้ว่าเราจะต้องทำอะไรก็คือผ่านทางการอธิษฐานในพระวิญญาณนั่นเอง นะครับเนาะ ทีนี้ถามว่า แล้วในชีวิตเราเนี่ยเราจะอธิษฐานยังไงล่ะนะครับเราจะอธิษฐาน ในพระวิญญาณอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะอธิษฐานด้วยความคิดนะครับ ให้เรามาดูในตอนท้ายๆของหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่นะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่นะครับ บอกว่าเพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาต่างๆ จิตวิญญาณของข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริงก็คือวิญญาณเป็นผู้อธิษฐานนะครับแต่ข้าพเจ้าเองก็ไม่เข้าใจนะครับข้อที่สิบห้า ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าควรจะทำประการใด ข้าพเจ้าจะอธิษฐานด้วยจิตวิญญาณและจะอธิษฐานด้วยความเข้าใจด้วย นะครับก็หมายถึงว่า อธิษฐานในพระวิญญาณ แล้วก็อธิษฐานในความคิดด้วยสลับกันไปสลับกันมานะครับ และจะร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณและจะร้องเพลงด้วยความเข้าใจด้วยก็คือหมายความว่าเราสามารถใช้การอธิษฐาน ทั้งสองแบบในเวลาเดียวกันได้คือเราอาจจะอธิษฐานด้วยความคิดก่อนนะครับและเมื่อสุดแล้วเราก็ตบท้ายด้วยการอธิษฐานในพระวิญญาณ นะครับหรือในบางกรณีที่เราเองเนี่ย ไม่รู้จะอธิษฐานอะไรเราก็อธิษฐานในพระวิญญาณเลยเพื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะได้ช่วยเราในการอธิษฐานด้วยนะครับเนาะ มี เรื่องเล่าเรื่องนึงซึ่งเป็นเรื่องเรื่องจริงนะครับเกิดขึ้นกับ คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ มีลูกลูกสาวนะครับไปเป็นหมอเนี่ยออกไป ทำงานอยู่ที่ต่างต่างประเทศคือที่แอฟริกาตอนนั้นเขามีโรคระบาดอยู่ที่อยู่ที่แอฟริกาแล้วก็ลูกสาวเขาเนี่ยติดกาฬโรคนะครับกำลังจะตายนะครับกำลังจะเสียชีวิต แต่ว่าพ่อแม่ของเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยเพราะว่าอยู่ไกลกันนะครับอยู่คนละที่กัน แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยกลางคืนดึกๆเนี่ย สองสามีภรรยาคนนี้ก็ตื่นขึ้นมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็รู้สึกว่าข้างในเหมือนกับว่า อยากจะอธิษฐานเพื่อลูกลูกสาวครับแต่ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไรเพราะว่าลูกสาวเขาอยู่ห่างไกลไม่ได้รับโทรเลขไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารมานะครับเขาก็เลยใช้วิธีการอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานไปอธิษฐานไปอธิษฐานไป ประมาณชั่วโมงนึงครับ จบเขาบอกว่าโอเคจบแล้ว นะครับปรากฏว่า มาทราบภายหลังว่าในวันนั้นเนี่ยอาการของลูกสาวดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ จากที่ดูเหมือนว่าจะเสียชีวิตก็คือหายหายป่วยได้ นะครับอันนี้แหละคือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของการอธิษฐานในพระวิญญาณก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ทราบว่าลูกเป็นอะไรแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงรู้ ว่าลูกสาวกำลังประสบอะไรอยู่และพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นผู้ประทานถ้อยคำนั้นผ่านทางวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยิงตรง shortcut ยิงเข้าหาพระเจ้าเลยแล้วก็อธิษฐาน เป็นภาษาฝ่ายวิญญาณเนี่ย ขอให้พระเจ้ารักษาลูกสาวของเขาและลูกสาวเขาก็หาย ก็คือกลับเดี๋ยวเรากลับมาที่พระธรรมโรมก่อนนะครับพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบหกนะครับก็เลยบอกว่าพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยก็คือว่าเมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานยังไงคือเราอธิษฐานสุดแล้วอะด้วยกำลังความคิดของเราเราสุดแล้วนะแต่พระวิญญาณทรงช่วยขอเพื่อเรา ด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือจะพูดได้ก็คือการอธิษฐานฝ่ายวิญญาณนะครับ เนาะ และพระองค์ก็คือพระเจ้าผู้ทรงตรวจค้นใจมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระองค์เกิดพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อสุทธิชนตามที่ชอบพระทัยพระเจ้านั่นเอง นะครับเนาะ สรุปก็คือว่าในวันนี้เนี่ย การที่คนคนหนึ่งจะอธิษฐานในพระวิญญาณได้ก็คืออันที่หนึ่งจะต้องมีประสบการณ์ในการ บัพติศมาในพระวิญญาณก่อนนะครับแล้วก็อันที่สองคือต้องมีประสบการณ์ในการพูดภาษาต่างๆแล้วก็ถึงนำประสบการณ์ในการพูดภาษาต่างๆเนี่ยออกมาใช้ในการอธิษฐานในพระวิญญาณ นะครับแล้วก็การอธิษฐานในพระวิญญาณเนี่ยมีประโยชน์หลักๆอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือเพื่อที่เราจะได้รับฤทธิ์เดชจากพระเจ้าในการทำงานของพระองค์กับอันที่สอง อธิษฐานเพื่อสิ่งที่เรายังไม่รู้ อธิษฐานเป็นสิ่งที่เป็นความลึกลับฝ่ายวิญญาณที่มีแต่พระเจ้ากับพระวิญญาณเท่านั้นที่รู้เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พระองค์อธิษฐานผ่านปากของเราผ่านวิญญาณของเราขึ้นไป นะครับเนาะ ทีนี้ก่อนจะจบนะครับผมก็เลยอยากจะแบ่งปัน นิดนึงครับว่าการที่เรา จะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณเนี่ยเราสามารถแบบรับบัพติศมาได้ด้วยตัวเองนะครับด้วยความเชื่อนะครับ ไม่ไม่แตกต่างไปจากการที่เรารับความรอดเลยนะครับ เพราะว่าความรอดคืออะไรความรอดคือเราเชื่อด้วยด้วยใจใช่ไหมครับว่าพระเจ้าได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย แล้วก็รับด้วยปากว่า พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็รอดใช่ไหมครับการบัพติศมาในพระวิญญาณก็เหมือนกันก็คือเชื่อด้วยใจแล้วก็กล่าวรับด้วยด้วยปาก เชื่อด้วยใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาอยู่เหนือเรา เรารับด้วยปากว่าขอพระองค์บัพติศมาเราด้วย นะครับพระพระเยซูจะเป็นผู้บัพติศมาเราในพระวิญญาณ และเราก็ตั้งต้นพูดภาษาต่างๆนะครับการที่เราตั้งต้นพูดภาษาต่างๆเนี่ยพระเจ้าจะไม่บังคับเราให้เราพูดแต่พระองค์จะให้เราเอ่ยปากพูดก่อนต่อจากนั้นพระเจ้าจะประทานถ้อยคำให้กับเราเอง นะครับแต่ว่าในขณะที่เราอธิษฐานด้วยภาษาฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราอาจจะไม่ เข้าใจความหมายที่แท้จริงของตรงนั้นเพราะว่าสมองเราไปไม่ถึงแต่มันเป็นการอธิษฐานระดับสูงที่สูงกว่าที่ ความคิดของเราจะไปถึงมันเป็นการอธิษฐาน shortcut ที่ยิงตรงไปถึงพระบิดาเลยไม่ได้ผ่านความคิดมาก่อนนะครับแล้วก็การอธิษฐานในพระวิญญาณเนี่ยจะเกิดผลอย่างมากมายเมื่อคริสเตียนท่านนั้นเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการอธิษฐานในพระวิญญาณ นะครับเนาะก็อยาก หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับถ้าถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์ในการบัพติศมาในพระวิญญาณแล้ว ก็อยากหนุนหนุนใจให้ ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการบัพติศมาในพระวิญญาณเนี่ย เราก็สามารถรับการบัพติศมาในพระวิญญาณด้วยด้วยตัวเราเองได้ อย่างที่เรียนบอกไปด้วยความเชื่อ แล้วเราก็กล่าวออกมาเป็นคำพูดออกมานะครับเนาะก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นการแบ่งปันสั้นๆนะครับ ที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางการอธิษฐานในพระวิญญาณ เดี๋ยวเราอธิษฐานจบครับปิดประชุมร่วมกันนะครับเนาะ ขอบคุณพระบิดาเจ้าสำหรับ ช่วงบ่ายวันนี้ที่เราได้มีโอกาสได้มา อธิษฐานและเรียนพระคัมภีร์ร่วมกัน ขอบคุณที่พระองค์ทรง เมตตาพวกเราทุกคน และทรงสอนให้เรารู้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเรานั้น พระองค์ทรงรักเรามาก และพระองค์ปรารถนาที่จะเสด็จมาอยู่เหนือเรา เพื่อที่จะบัพติศมาเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณที่พระเยซูทรงบัพติศมาเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานถ้อยคำนั้นผ่านทางปากของเรา และพระองค์ทรงประทานฤทธิเดชให้กับเราเพื่อที่เราจะสามารถทำงานของพระองค์ได้ และพระองค์ทรงประทานภาษาในฝ่ายวิญญาณให้กับเรา เพื่อที่เราจะสามารถอธิษฐานถึงสิ่งที่ยังไม่รู้ ซึ่งเป็นความลึกลับฝ่ายจิตวิญญาณ และเราเชื่อว่าเราจะใช้ผลประโยชน์นี้เพื่อตัวเราเองและเพื่อพี่น้องทุกคนทุกๆวันนับจากนี้ต่อไป และลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนในที่นี้และที่ดูทางวิดีโอด้วย หากท่านใดที่เคยมีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณแล้ว ขอพระองค์หนุนใจเขาให้เขามีโอกาสได้ใช้การอธิษฐานในพระวิญญาณอยู่เรื่อยๆ อยู่บ่อยๆ เป็นประจำ เพื่อตัวของของเขาเองและเพื่อพี่น้องของเขา และพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยบัพติศมาในพระวิญญาณ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมันอยู่เหนือเขา บัพติศมาเขาในพระวิญญาณ เพื่อเขาจะสามารถพูดภาษาต่างๆได้ ให้เขาเชื่อด้วยใจและรับด้วยปาก ว่าพระองค์คือองค์ผู้เป็นเจ้า ให้เขากล้าที่จะพูดออกมา กล้าที่จะกล่าวออกมาเป็นวลี และพระองค์ก็จะต่อเติมคำนั้นให้กับเขา ลูกขอขอบคุณพระองค์และฝากพี่น้องทุกคนที่พระองค์ทรงรักไว้ด้วย ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณมากนะครับนะขอบคุณมากครับ